สวัสดีจ้าพี่น้องทักทายวันพฤหัสบดีกับเจ้ยสาวอีสานจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอหนองพอกนอกเขตเทศบาล วันนี้พากินไตปลาคั่วสุกค่ะ ไตปลาคั่วสุกจากครัวไทยและไทยทูยูนะคะ แล้วก็จะมีไส้กรอกไข่ปลาทอดสำเร็จรูปจากครัวไทยและไทยทูยูค่ะ รายละเอียดการสั่งซื้อจะให้ไปตรงแคปชั่นนะคะ ไตปลาคั่วสุกฉลากสีแดง สองร้อยห้าสิบ กรัม สองร้อย บาทค่ะ อันนี้เผ็ดมาก ถ้าท่านใดไม่ชอบเผ็ดมากให้เอาเป็นฉลากสีเหลืองนะคะ นำเอ่อใส่ปาดถุงแล้วก็เข้าไมโครเวฟ สามสิบ วินาทีแซ่บได้เลยค่ะ มีบักลิ้นไหมแล่ดิดละกะอัน ผักกาดกวางตุ้ง ผักซี่ลาว ผักกาดหินจากปีหน้าไหมาจ้า ผักซี่ลาวหน่อยไหมา ผักอย่างอื่นนะช่วยปลูกที่นี่ค่ะ ที่บ้าน ที่นี่จะอากาศคล้ายๆบ้านเรานะคะ โอ้ยลืมเอาลืมเอาสอมมา ลืมเอาสอมมายี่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 อัน ฝุ่นยายสวยได้ยินเฮาจมเอามาให้เฮาได้บาดบ่ได้ใส่ได้บ่บาป
ป้าบริการค่ะ
กราบค่ะ <laughs> เจลืมเอาสอมมานะมีดมีดบาดมือมันย่านมันแสบ ไส้กรอกไข่ปลาอร่อยมาก จะมีเนื้อปลามาให้นะคะ เป็นปลาซาบะนะ นี่นะคะ ปลาเยอะมากค่ะ เครื่องแกงจัดจ้าน ก็ที่ได้กิน ก่อนกินถังเช่าหนึ่งแคปซูลเพื่อสุขภาพและผิวพรรณที่ดีจากภายในสู่ภายนอกค่ะ <laughs> ไม่ได้กินโชว์หลายคลิปล่ะ แต่ปกติก็กินทุกวันนะคะ กินกันเลยบัดที่นี่ เห็นสัตว์บอนบักลิ้นไหม ลิ้นไหมลิ้นฝ่าเพกะ จ้ะ radish หัวผักกาดแดง ค่ะ กวางตุ้งกินดิบได้ค่ะ อร่อยด้วย น้องเชื่อปลูกสดๆจากสวน อืมอันนี้ชิ้นปลาซาบะค่ะ มื้อแลง เดี๋ยวช่วยภรรยารอดเพิ่นสิพากันกินคะน้าหมูกรอบ แล้วก็อัน แกงส้ม ค่ะ เจ้ยก็จะมีกินด้วยบ้างนิดหน่อยนะคะ จะเน้นมื้อหนักๆเป็นมื้อกลางวันค่ะ ตอนอัดคลิปเนี่ย ช่วงบ่ายค่ะ ครับ ผักกาดหิน มันเด้อกินข้าว ทำข้าวเหี่ยมือ เป็นอยากน้ำ นี่อันนี้ชิ้นปลาซาบะนะคะ แมงวันบ่บินผ่านมา พักกันได้ยังกินพี่น้องมื้อนี้ ได้อะไรกินกันคะ ต้นน้อยๆก็อยากมีดอก เที่ยวครับ <laughs> หนึ่งก็ปากอะแซ่บเนาะ พี่น้องภาคเหนือก็จะนำไปทำ จอผักกาดแซ่บมากเลย ชอบนะคะ เจ๊กินอาหารได้ทุกภาคเลยค่ะ เหนือกลางใต้ได้หมด ตะวันออก ค่ะ เป็นคนกินง่าย กินหยังก็แซ่บ ตอนปลาตอนเหมือนกัน น่ามันเสียงนกเขาบ้องหัน อ๋อเสียงนกเขาเห็นไหม ใกล้ชิดธรรมชาติสดชื่นค่ะ อ่ะ ใส่กรอกไข่ปลาเอาใส่แกงส้มกระแซบ จ้า เดี๋ยวไปใส่ ที่จริง ถ้าเกิด ใส่แกงส้มอ่ะ ไม่ต้องทอดก่อนนะคะแต่ว่าอันนี้เจ้ยสั่งแบบทอดสำเร็จรูปมาเพราะว่า มันจะได้ไม่บูดง่ายในในระยะเวลาการขนส่ง เผ็ดอ่ะ งั้น เผ็ดเผ็ด ปลาซาบะ เนื้อปลาเยอะมากๆทุกผมจะได้มาแบบนี้นะคะนี่นะ เผ็ด วันนี้ฝนตกค่ะฝนตกครึ้มแล้วก็แดดแดดฝนแล้วก็ครึ้มอยู่เพราะปานนี้นะมือนี่จะเข้าปานใด ไม่หนาวมากค่ะใส่เสื้อตัวบางๆได้ ค่ะ กินเปล่าๆดิ รู้ๆดีๆ หรือว่ามือแรงสิมีคลิปแถมดีปะแถมกินข้าวหน้าหมูกรอบดีปะดีไหมคะมาสักสองคลิป <laughs> ข้าวสวยเจ๊ก็กินแต่ว่า เวลาอัดคลิป ไม่สะดวกอัดคลิปเวลากินข้าวสวยค่ะ นานๆเดือนเดือนสี่สี่อัดคลิปกินข้าวเจ้าเทือนึงนานๆครั้งค่ะจะมีคลิปกินข้าวสวย เป็นเด็กเส้น ชอบกินเส้น ชอบกินข้าวเหนียวค่ะ โอ้เผ็ด กินไปน้ำเบิ้งเวลาไปน้ำ ไส้กรอกไข่ปลาตบท้าย แก้เผ็ดค่ะ มันมันกลมกล่อมนะคะอืม เดี๋ยวจะข้ามกัน ท่านใดไม่กินเผ็ด แนะนำฉลากสีเหลืองนะคะ เจอก็ว่าเจอกินเผ็ดอยู่เด้ แต่มันกับเผ็ดถ้าเจ้าของมาคุยคุยคำโปมอะนะคุยคำไงค่ะ ตบท้ายคิดถึงรักๆเลิฟๆทุกๆวันนะคะ